ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing ระเบิดนิวเคลียร์ บี หกสิบเอ็ด สาม ของสหรัฐอเมริกา พลังการทำลายที่ยืดหยุ่นบทบาทเชิงยุทธศาสตร์และวิวัฒนาการของอำนาจนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธี ขีดขีดขีด บทนำเสาหลักเงียบขององค์การยับยั้งนิวเคลียร์สหรัฐอเมริกา ในบรรดาอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดที่สหรัฐอเมริกาเคยพัฒนา มีเพียงไม่กี่แบบเท่านั้นที่มีอายุการใช้งานยาวนาน มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์กว้างขวาง และก่อให้เกิดการถกเถียงทางการเมืองอย่างต่อเนื่องเทียบเท่ากับ ตระกูลระเบิดนิวเคลียร์ บี หกสิบเอ็ด และภายในตระกูลนี้รุ่น บี หกสิบเอ็ด สาม ถือเป็นอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธี Tactical Nuclear Weapon ที่โดดเด่นที่สุดแบบหนึ่ง บี หกสิบเอ็ด สาม ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการทำลายล้างระดับวันสิ้นโลกเหมือนระเบิดไฮโดรเจนขนาดมหึมาในยุคสงครามเย็น แต่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อความยืดหยุ่นการควบคุมและการส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์เป็นหลักมันสะท้อนแนวคิดที่ว่าอาวุธนิวเคลียร์ไม่ใช่เพียงเครื่องมือขององค์การทำลายล้างขั้นสุดท้าย แต่ยังเป็นเครื่องมือในการยับยั้งการค้ำประกันพันธมิตรและการควบคุมการยกระดับความขัดแย้ง บี หกสิบเอ็ด สาม ไม่ได้ถูกยิงจากขีปนาวุธหรือปล่อยจากเรือดำน้ำแต่เป็นระเบิดนิวเคลียร์แบบแรงโน้มถ่วง Gravity Bomb ที่ส่งขึ้นสู่เป้าหมายโดยเครื่องบินขับไล่และโจมตีซึ่งเน้นการควบคุมโดยมนุษย์การตัดสินใจเชิงการเมืองและความยืดหยุ่นของภารกิจอย่างแท้จริง บทความนี้จะนำเสนอการรีวิวเชิงลึกอย่างครบถ้วนของระเบิดนิวเคลียร์ บี หกสิบเอ็ด สาม ครอบคลุมตั้งแต่ประวัติการพัฒนาบทบาททางยุทธศาสตร์ข้อมูลทางเทคนิคระดับพลังทำลายระบบการส่งกำลังหลักนิยมทางทหารไปจนถึงผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ในระยะยาว ขีดขีดขีด หนึ่ง จุดกำเนิดโครงการ บี หกสิบเอ็ด เหตุใดสหรัฐอเมริกาต้องการระเบิดนิวเคลียร์แบบใหม่ ความจริงของสงครามเย็น ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญปัญหาทางยุทธศาสตร์สำคัญหลายประการ ได้แก่ ระเบิดนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์มีพลังรุนแรงเกินไป อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีรุ่นเก่ามีจำนวนมากแต่ขาดความยืดหยุ่น NATO เกรงว่าจะถูกกองทัพสนธิสัญญาวอร์ซอบุกด้วยกำลังภาคพื้นดินขนาดใหญ่ จำเป็นต้องมีทางเลือกการยับยั้งที่ไม่กระโดดไปสู่สงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบทันที ระเบิดรุ่นเก่าอย่าง เอ็ม เอ อาร์ เค ยี่สิบแปด หรือ เอ็ม เอ อาร์ เค สี่สิบสาม มีขนาดใหญ่หนักและถูกออกแบบมาเพื่อการทำลายล้างในวงกว้าง รัฐบาลและกองทัพจึงต้องการอาวุธแบบใหม่ที่เล็กเบาแม่นยำและปรับระดับพลังได้ ปรัชญาการออกแบบ โครงการ บี หกสิบเอ็ด จึงถือกำเนิดขึ้นในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยมีหลักคิดสำคัญคือ ปรับระดับพลังระเบิดได้ Dial a Yield ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบา ความแม่นยำสูง ใช้ได้กับหลายรูปแบบภารกิจ ใช้งานร่วมกับเครื่องบินหลายแบบ สามารถประจำการล่วงหน้าในต่างประเทศได้ บี หกสิบเอ็ด จึงไม่ใช่เพียง ระเบิด แต่เป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ถูกออกแบบอย่างมีเหตุผล ขีดขีดขีด สอง ประวัติการพัฒนา บี หกสิบเอ็ด สาม จากต้นแบบสู่การใช้งานจริง ระเบิด บี หกสิบเอ็ด รุ่นแรกเข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และต่อมามีการพัฒนาแยกย่อยเป็นหลายรุ่นเพื่อตอบสนองภารกิจที่แตกต่างกัน โดย บี หกสิบเอ็ด สาม ถูกออกแบบมาให้เป็นรุ่นยุทธวิธีที่มีพลังตั้งแต่ต่ำมากไปจนถึงระดับกลางสูง ลำดับเหตุการณ์สำคัญได้แก่ ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ การออกแบบหลักของ บี หกสิบเอ็ด เสร็จสมบูรณ์ ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ปรับปรุงระบบความปลอดภัยและการเลือกพลัง ปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บี หกสิบเอ็ด ถึง สาม เริ่มเข้าประจำการ ช่วงสงครามเย็นถูกนำไปประจำการในยุโรปภายใต้ เอ็น เอ ที โอ หลังสงครามเย็นลดจำนวนลงแต่ยังคงบทบาทสำคัญ บี หกสิบเอ็ด สาม ถูกออกแบบมาเพื่อทดแทนระเบิดนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีรุ่นเก่า และเพิ่มความน่าเชื่อถือในการยับยั้ง ขีดขีดขีด สาม ข้อมูลทางเทคนิคของ บี หกสิบเอ็ด สาม ข้อมูลโดยประมาณจากแหล่งสาธารณะ คุณลักษณะทั่วไป ประเภท ระเบิดนิวเคลียร์แบบแรงโน้มถ่วง ความยาว ประมาณ สามจุดห้าหก เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง ประมาณ สามสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัม โครงสร้าง ตัวเรือนเหล็กออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ระบบท้ายระเบิด โหมดตกอิสระและหน่วงด้วยร่ม ระบบเลือกพลังระเบิด Dial A Yield บี หกสิบเอ็ด สาม สามารถตั้งค่าพลังระเบิดก่อนภารกิจได้หลายระดับ เช่น ศูนย์จุดสาม กิโลตัน หนึ่งจุดห้า กิโลตัน หกสิบ กิโลตัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลตัน ทำให้เหมาะกับทั้งภารกิจเชิงสัญญาณ การตอบโต้เชิงยุทธวิธีและการโจมตีเป้าหมายแข็งแรง ขีดขีดขีด สี่ พลังทำลายการควบคุมความรุนแรง เพื่อให้เห็นภาพ ศูนย์จุดสาม นอตใกล้เคียงการระเบิดขนาดใหญ่มากแบบธรรมดา หนึ่งจุดห้า นอตใกล้กับระเบิดปรมาณูยุคแรก หกสิบ นอตแรงกว่าฮิโรชิมาประมาณ สี่ เท่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นอตระดับการทำลายล้างเมืองขนาดใหญ่ นี่คือหัวใจของ บี หกสิบเอ็ด สาม คือ ไม่บังคับให้เลือกการทำลายสูงสุดเสมอไป ขีดขีดขีด ห้า วิธีการส่งกำลัง บี หกสิบเอ็ด สาม ถูกปล่อยอย่างไร ไม่ใช่ขีปนาวุธไม่ใช่อาวุธเรือดำน้ำ บี หกสิบเอ็ด สาม เป็นระเบิดจากอากาศเท่านั้น อากาศยานที่รองรับ เอฟ สิบหก Fighting Falcon เอฟ สิบห้า อี Strike Eagle เอฟ สามสิบห้า เอ Lightning ไอ ไอ ผ่านการรับรองนิวเคลียร์ Tornado ไอ ดี เอส เครื่องบิน Dual Capable Aircraft ของ เอ็น เอ ที โอ รูปแบบการโจมตี ทิ้งอิสระ โยนระเบิดแบบ Toss Bombing ใช้ร่มชะลอเพื่อเพิ่มโอกาสหนีจากแรงระเบิด ขีดขีดขีด หก บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของ บี หกสิบเอ็ด สาม ยับยั้งการรุกรานแบบดั้งเดิมขนาดใหญ่ ตอบโต้การใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีของศัตรู สนับสนุนหลักนิยม Flexible Response ขีดขีดขีด เจ็ด เอ็น เอ ที โอ Nuclear Sharing บี หกสิบเอ็ด สาม เป็นหัวใจของนโยบาย เอ็น เอ ที โอ Nuclear Sharing ซึ่งหมายถึง สหรัฐอเมริกาควบคุมอาวุธ ชาติพันธมิตรฝึกการใช้งาน เป็นการยับยั้งร่วมทางการเมือง ประเทศที่เกี่ยวข้องในอดีต เยอรมนี อิตาลี เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ตุรกี ขีดขีดขีด แปด ระบบความปลอดภัย Permissive Action Link พี เอ แอล เอส วัตถุระเบิดไวต่ำ ระบบตรวจจับสภาพแวดล้อม ขีดขีดขีด เก้า เปรียบเทียบกับ บี หกสิบเอ็ด รุ่นอื่น รุ่นบทบาทสถานะ บี หกสิบเอ็ด สาม ยุทธวิธีลดบทบาท บี หกสิบเอ็ด สี่ ยุทธวิธีใช้งาน บี หกสิบเอ็ด เจ็ด ยุทธศาสตร์ปลดประจำการ บี หกสิบเอ็ด สิบเอ็ด เจาะพื้นดินใช้งาน บี หกสิบเอ็ด สิบสอง รุ่นใหม่ทดแทน ขีดขีดขีด สิบ บทบาทในสงครามเย็นและหลังสงครามเย็น แม้ไม่เคยถูกใช้งานจริงแต่ บี หกสิบเอ็ด สาม มีบทบาทสำคัญในการป้องกันไม่ให้สงครามเกิดขึ้น ขีดขีดขีด สิบเอ็ด ประเด็นจริยธรรมและการเมือง ลดเกณฑ์การใช้นิวเคลียร์หรือไม่ การประจำการล่วงหน้ามีความเสี่ยงหรือไม่ การพัฒนาอาวุธ วี เอส การปลดอาวุธ ขีดขีดขีด สิบสอง มรดกของ บี หกสิบเอ็ด สาม บี หกสิบเอ็ด สาม ไม่ใช่แค่ระเบิดแต่คือ สัญลักษณ์ขององค์การควบคุมอำนาจนิวเคลียร์ เสาหลักของพันธมิตร สะพานเชื่อมระหว่างสงครามธรรมดาและนิวเคลียร์ ขีดขีดขีด บทสรุป ระเบิดนิวเคลียร์ บี หกสิบเอ็ด สาม คือหนึ่งในอาวุธนิวเคลียร์ที่ซับซ้อนและมีความหมายทางยุทธศาสตร์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ มันแสดงให้เห็นว่านิวเคลียร์ไม่ใช่เพียงอาวุธแห่งการทำลายล้าง แต่เป็นเครื่องมือแห่งการยับยั้งการคำนวณและการควบคุมอำนาจ มันไม่เคยถูกใช้ในสนามรบ แต่การมีอยู่ของมันอาจเป็นเหตุผลที่สงครามใหญ่ไม่เคยเกิดขึ้นเลย อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings